สร้อยสองเส้นแรกที่ร้อยเองในชีวิตครับ คือเราเอามุกอะที่เป็นมุก natural มุกแบบธรรมชาติเนาะมาห้อยมาร้อยแล้วก็สลับกันกับพวงกุญแจที่ซื้อมาจากตลาดวินเทจนะเป็นพวงกุญแจแบบจากดิสนีย์แลนด์สักปีหนึ่งปีเก่าๆแล้วแล้วแบบมันมีตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารักมากเลยอะหลายๆอันมาอยู่ในพวงกุญแจเดียวกันแล้วเราก็เลาะมันออกมาทั้งหมดแล้วก็มาร้อยเป็นสร้อยนะคะลองฝึกหาวิธีการร้อยแบบจากใน YouTube ก็ได้ออกมาเป็นสร้อยนี้ครับสร้อยแรก นี่จ้า เป็นยังไงน่ารักนะต่อมาก็คือสร้อยคนนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นเส้นสร้อยที่ได้มาจากร้านในพาหุรัตน์นะคะเป็นร้านนี้เขาขายพวกอุปกรณ์แล้วก็พวกโซ่อะไหล่ต่างๆนะแล้วก็อันนี้เป็นสร้อยแบบเหมือนเขาบอกว่าเป็นของเกาหลีอะแล้วเราก็เอาเม็ด bead เล็กๆมาร้อยให้เป็นโบจิ๋วๆแบบนี้แล้วข้างล่างก็จบด้วยมุกอันเมื่อกี้มีตุ้งติ้งนิดหน่อยด้านล่างเนี่ยทั้งหมดหาวิธีการทำเอาใน YouTube หมดเลยอะมันเลิศนะเธอ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เบาๆใส่ในวันที่แบบอยากจะแต่งตัวมินิมอลหน่อยๆ